Welcome back to my channel Thai Review วันนี้ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ที่กำลังส่งผลกระทบอย่างหนัก ไม่ใช่แค่กับคนไทยหรือคนกัมพูชาเท่านั้น แต่ยังกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของทั้งภูมิภาค การปิดด่านชายแดนชั่วคราวครั้งนี้ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนทั่วไปสั่นสะเทือนอย่างมาก ชาวกัมพูชาจำนวนมากได้รับผลกระทบหนักเพราะพวกเขาต้องพึ่งพางานในประเทศไทยเพื่อเลี้ยงครอบครัว และวันนี้สถานการณ์กลับกลายเป็นคำถามใหญ่ที่สุดในชีวิตพวกเขา ว่ารายได้จะมาจากไหนในขณะที่ฝั่งไทยเองก็เดือดไม่แพ้กัน คนไทยจำนวนมากแสดงความไม่พอใจอย่างหนัก และอยากให้ชายแดนยังคงปิดต่อไปจนกว่าจะมีมาตรการจัดการที่ชัดเจนและปลอดภัยเสียก่อน ความตึงเครียดและอารมณ์ของทั้งสองฝ่ายได้ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น หากต้องการเข้าใจสถานการณ์นี้เราต้องย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและกัมพูชาเสียก่อน หลายปีที่ผ่านมาการเดินทางข้ามแดนถือเป็นเส้นเลือดหลักสำหรับแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในไทย ทั้งงานก่อสร้างเกษตรประมงและบริการต่างๆ แต่เมื่อมีการปิดด่านอย่างกระทันหัน ผลกระทบก็เกิดขึ้นทันทีตามชายแดนฝั่งกัมพูชา ร้านค้าร้าง รายได้ศูนย์ครอบครัวเครียดหนักขณะที่ฝั่งไทยก็เกิดกระแสไม่พอใจอย่างแรง คนจำนวนมากมองว่าการเปิดด่านอีกครั้งตอนนี้เป็นความเสี่ยง และอาจนำปัญหาเดิมๆกลับมา เมื่อมองลึกลงไปสิ่งที่พบคือความกลัวที่แท้จริงไม่ใช่แค่การปิดด่าน แต่คือการที่ประชาชนทั้งสองประเทศ ไม่มีความชัดเจน ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแรงงานกัมพูชาหลายคนกำลังตั้งคำถามว่า พวกเขาจะกลับมาทำงานในไทยได้หรือไม่ นายจ้างจะรอพวกเขาหรือไม่เงินเดือนที่ค้างจะได้รับหรือเปล่า และหากด่านปิดยาวกัมพูชาจะสามารถสร้างงานให้เพียงพอกับประชาชนได้หรือไม่ สิ่งเหล่านี้ทำให้ความกังวลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในฝั่งไทยประเด็นไม่ได้อยู่แค่เศรษฐกิจแต่ยังรวมถึงความมั่นคงการควบคุมแรงงานผิดกฎหมายและปัญหาสังคมที่คนไทยหลายคนรู้สึกว่าเป็นภาระ ความเห็นต่างๆในโซเชียลเต็มไปหมดทั้งเสียงสนับสนุนและเสียงคัดค้าน ทำให้บรรยากาศของเหตุการณ์นี้ร้อนแรงขึ้นกว่าเดิม เมื่อเราพูดถึงคำว่า performance และ prices หรือประสิทธิภาพและราคาในภาพรวมด้านเศรษฐกิจ ผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดคือฝั่งไทยมีปัญหาเรื่องแรงงานทันที หลายโครงการก่อสร้างหยุดชะงักธุรกิจประมงขาดคนงานบริการบางพื้นที่ทำงานไม่เต็มกำลัง เมื่อแรงงานหายไปประสิทธิภาพการผลิตก็ตกลงราคาสินค้าและต้นทุนธุรกิจก็เริ่มขยับสูงขึ้น ค่าแรงในบางจังหวัดปรับเพิ่มสูงมากกว่าปกติ ซึ่งโดยทั่วไปอาจเป็นเรื่องดีแต่ครั้งนี้เป็นการเพิ่มแบบจำเป็นเพราะขาดแรงงานมาก ไม่ใช่เพิ่มเพราะเศรษฐกิจเติบโต ทำให้หลายฝ่ายเริ่มกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อ ขณะเดียวกันในฝั่งกัมพูชาปัญหาที่เกิดขึ้นกลับตรงข้ามราคาสินค้าในประเทศยังคงสูงแต่กำลังซื้อของประชาชนลดลงอย่างมาก เพราะรายได้จากแรงงานที่ทำงานในไทยซึ่งเป็นรายได้หลักของหลายครอบครัวถูกตัดขาด เงินที่เคยส่งกลับบ้านหยุดทันที ทำให้ครอบครัวจำนวนมากเผชิญความยากลำบากอย่างหนัก ร้านค้าและตลาดท้องถิ่นเงียบลง ผู้คนจำนวนมากต้องพยายามหางานใหม่ที่ค่าจ้างต่ำกว่าที่เคยได้รับในไทยหลายเท่า ทำให้ความกดดันทางเศรษฐกิจยิ่งทวีคูณ แรงงานกัมพูชาหลายคนที่เคยชินกับสภาพการทำงานและค่าตอบแทนในไทย รู้สึกว่าไม่สามารถกลับไปทำงานค่าจ้างต่ำในประเทศตัวเองได้อีกต่อไป พวกเขาจึงใช้โซเชียลมีเดียเพื่อร้องขอให้รัฐบาลเจรจากับไทยให้เปิดด่านโดยเร็วที่สุด หลายคลิปมีความเศร้ากดดันและสะท้อนชีวิตจริงที่ผู้คนกำลังเผชิญอยู่ ในฝั่งไทยราคาสินค้าบางอย่างเริ่มได้รับผลกระทบแบบลูกโซ่เช่นกัน เมื่อแรงงานน้อยการผลิตลดเมื่อผลิตลดปริมาณสินค้าในตลาดลดลงเมื่อสินค้าลดลงราคาย่อมสูงขึ้นสิ่งนี้ทำให้คนไทยเองก็รู้สึกถึงภาระที่มากขึ้น แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อว่าความปลอดภัยของประเทศคอวรมาก่อน แม้เศรษฐกิจจะได้รับผลกระทบก็ตาม ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญทางเศรษฐกิจมองว่า การปิดด่านแบบยาวๆอาจไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด แต่การเปิดแบบมีระบบควบคุมเข้มงวดต่างหากที่จะช่วยแก้ปัญหาในระยะยาว ด้านอารมณ์ของผู้คนก็เป็นประเด็นที่มองข้ามไม่ได้ การปิดด่านไม่ได้หมายถึงแค่การหยุดการเดินทาง แต่มันหมายถึงครอบครัวที่ต้องแยกจากกัน การขาดรายได้การขาดโอกาสและความหวังที่สั่นคลอนแรงงานกัมพูชาบางคนเล่าว่าลูกไม่มีเงินจ่ายค่าเรียนค่าเช่าบ้านค้างหลายเดือนและพ่อแม่ไม่ได้รับยาเพราะไม่มีเงินซื้อ ในขณะที่คนไทยอีกส่วนหนึ่งยืนยันว่าความมั่นคงปลอดภัยของประเทศต้องมาก่อน และต้องจัดการปัญหาให้เรียบร้อยก่อนค่อยเปิดด่านใหม่ ซึ่งทั้งสองมุมมองล้วนมีน้ำหนักและมีเหตุผลของตัวเอง เมื่อดูภาพรวมทั้งหมดเหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่ปัญหาง่ายๆที่แก้ได้ด้วยการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว แต่มันเป็นปัญหาที่มีหลายชั้นทั้งเศรษฐกิจอารมณ์ของผู้คนความมั่นคงการเมืองและผลประโยชน์ร่วมของสองประเทศ ชาวกัมพูชาต้องการให้ด่านเปิดเพื่อความอยู่รอด ขณะที่คนไทยต้องการให้ประเทศปลอดภัยและมีระบบจัดการที่ชัดเจน หลายฝ่ายจึงมองว่าการแก้ปัญหาที่แท้จริงต้องใช้ความร่วมมือและการสื่อสารที่โปร่งใส วันนี้ในวิดีโอนี้เราจึงได้นำเสนอภาพรวมของสถานการณ์ ความจริงของชีวิตผู้คนผลกระทบด้านประสิทธิภาพผลกระทบด้านราคาและทุกอารมณ์ที่สังคมกำลังเผชิญอยู่ เรื่องนี้ยังไม่จบและในตอนต่อไปของซีรีส์นี้เราจะติดตามความคืบหน้าและเจาะลึกมุมมองใหม่ๆต่อไป หากคุณอยากให้เรานำประเด็นไหนมาวิเคราะห์เพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับเสียงของคุณคือทิศทางของช่อง Thai Reviews ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าพร้อมเรื่องราวใหม่มุมมองใหม่และการวิเคราะห์แบบจัดเต็มเช่นเคย